สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวชมสวนทุเรียนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวสวนเข้าจากประตูรั้วมาก็จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ เนื้อที่ในโฉนดทั้งหมด ห้าไร่หนึ่งงาน แปดสิบสี่ ตารางวานะครับ เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ยกแปลง แปดล้านเก้าแสนบาทนะครับ ราคานี้ก็ยังพอพูดคุยต่อรองได้นะครับ ตัวสวนล้อมรั้วมีประตูรั้วเข้าออกมาตรฐานเลยนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองอายุ ห้า ปีเศษ ที่พร้อมให้ผลผลิตประมาณ แปดสิบ ต้นนะครับ เจ็ดสิบ กว่าต้น แล้วก็ที่เหลือเป็นทุเรียนรุ่นรองๆลงมานะครับ แล้วก็จะมีเงาะโรงเรียนนะครับ ที่อยู่ตรงริมสวนนะครับ อีกประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ที่ให้ผลผลิตได้แล้ว สวนสวยสมบูรณ์นะครับ เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีเลย แล้วก็มีอุปกรณ์การเกษตรให้ทั้งหมดเลยนะครับ แถมให้ทั้งหมดมีอุปกรณ์ตัดหญ้าพ่นยาให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ เป็นบ้านที่สร้างอยู่ริมสระน้ำของตัวสวนเรานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่นะครับ เป็นบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถง แล้วก็บริเวณตรงนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์การเกษตร เก็บปุ๋ยเก็บเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ตัวสวนปลูกไว้ยังเป็นระเบียบนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย ต้นนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตได้แล้วประมาณเกือบ แปดสิบ ต้น ตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำในโฉนดของเราที่อยู่บริเวณข้างบ้าน ตัวบ้านก็จะบรรยากาศดีเลยนะครับ เพราะว่าปลูกสร้างอยู่บริเวณใกล้ริมสระน้ำ ล้อมรั้วลวดหนาม ทำประตูรั้วเข้าออกไว้มาตรฐานนะครับ ทั่วบริเวณสวนรอบสวนเราเลย แล้วก็ตัวสวนตั้งอยู่ในชุมชนห่างเซเว่นอีเลฟเว่นประมาณ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางมาก็สะดวกสบายจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นที่เก็บอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ก็จะแถมให้ทั้งหมดนะครับ พวกอุปกรณ์ที่ใช้ทำสวนนะครับ แล้วก็บริเวณในร่องสวนก็จะปลูกมะนาว ปลูกพืชผักสวนครัวไว้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการมาพักผ่อนวัยเกษียณหรือว่าพักผ่อนวันหยุดนะครับ เป็นบ้านสวนที่สวยสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ ทำไว้ให้พร้อมหมดเลย มีบ้านพัก มีทุเรียนที่ให้ผลแล้ว ปีนี้รับผลผลิตมีผลผลิตได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังบำรุงต้น แล้วก็ กำลังจะ เปิดตาดอกนะครับ มีทุเรียนเป็นพันหมอนทองนะครับที่ให้ผลปีนี้ ประมาณเกือบแปดสิบต้นนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นทุเรียนรุ่นรองๆลงมานะครับ สวยสมบูรณ์นะครับวางระบบน้ำระบบสปริงเกอร์ไว้ให้พร้อมนะครับ ถ้าซื้อแล้ว ไม่มาอยู่ดูแลเองก็มีทีมงานมืออาชีพรับดูแลให้นะครับ สวนทุเรียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ พร้อมให้ผลผลิต ขายยกแปลงอยู่ที่แปดล้านเก้าแสนบาทนะครับเนื้อที่ในเอกสารสิทธิโฉนดคุดแดงห้าไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ ราคานี้ก็พูดคุยต่อรองได้นะครับมาดูสวนแล้วยังไงชื่นชอบก็พูดคุยต่อรองกับเจ้าของสวนโดยตรงเลยนะครับ สวนสวยสมบูรณ์นะครับพร้อมให้ผลผลิตในฤดูกาลถัดไปเลยนะครับ สนใจก็นัดผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับเป็นสวนทุเรียนเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงห้าไร่หนึ่งงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับเจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ยกแปลงแปดล้านเก้าแสนบาทนะครับราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีให้เรียบร้อยนะครับราคาก็ยังพูดคุยต่อรองได้นะครับสนใจก็นัดผมเข้าชมได้ทุกวัน มีทีมงานมืออาชีพรับทำให้นะครับสนใจก็นัดผมเข้าชมสวนได้ทุกวันเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ